ขยับไปดูความเข้มข้นของซีรีส์เปลือกรักปมลวง Hangout กันนะคะคุณผู้ชมที่ถึงแม้ว่าจะเป็นน้องเล็กแต่นภาที่รับบทโดยชิปปี้ซีรีนเนี่ยก็เจออุปสรรคในเรื่องของความรักไม่น้อยเลยนะคะ ไปเอาใจช่วยเธอกันค่ะ ในซีรีส์เปลือกรักปมลวง Hangout ค่ะ
เพราะอีกหน่อยอาเหมยก็จะมาเป็นสมาชิกในครอบครัวเรา
ฉันไม่ถือ และฉันก็ไม่ชอบผูกมัด ก็ไม่เห็นมีอะไรเสียหายนี่
เราจะให้ฉันทำยังไง เขาจะสู้เพื่อครอบครัวเราไม่ไหวแล้วนะ
สารพันปัญหาที่นภาและวราวุธต้องเจอ เขาและเธอจะผ่านอุปสรรค อุปสรรค และอุปสรรคไปได้หรือไม่ งานนี้แค่เอาใจช่วยคงไม่พอ ชิปปี้ซิรินและฮัทจิรวิทย์ผู้รับบทนภาและวราวุธสองสามีภรรยาน้องเล็กของแก๊งแฮงเอาท์ที่ใครๆก็รู้ว่าทั้งคู่รักกันมาก แม้จะรักกันท่ามกลางอุปสรรคตัวจี๊ด
ท้อแม่ผัว ท้อแม่ผัว ไม่ยอมกันเลยค่ะ ทั้งฝีปากทั้ง action เลยค่ะ ของคนอื่นเขาจะมีความหนักหน่วงเนี่ยของเรายังมีความที่แบบว่า เวลาเราอยู่สองคนมันก็จะมีความกุ๊กกิ๊กไม่เครียด แต่ว่าพอมีแบบแม่ผัวเข้ามามันก็จะเป็นอีก mood หนึ่งเลย
จริงๆนะ คนเป็นแม่ผัวนะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นรู้ป่ะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่แบบว่ามีลูกคนเดียว เราก็เคยเป็น เมื่อก่อนนี้เราก็จะเป็นเหมือนในละครนะเพราะว่าเรารักลูกเราเราห่วงลูกเราไม่ใครก็ใครตายกันไปข้างนึงละค่ะ จะมาเถียงกันแบบนี้เหรอฉันก็ไม่ยอมหรอกนะเรื่องอะไร เป็นลูกสะใภ้ต้องยอมแม่ผัวสิ
ปัญหาแม่ผัวว่าหนักแล้ว แต่ยังมาพร้อมกับอุปสรรคคนใหม่ที่ไม่ใช่แค่หนึ่ง พร้อมด้วยเรื่องทายาทที่ทั้งนภาและวุฒิใช้ความพยายามอย่างหนักหวังเอาชนะใจแม่สามีให้อยู่หมัด
ในมุมมองของคู่รักสองคนมีความเข้าใจว่าความสัมพันธ์จะ work หรือไม่ work ก็ต้องอยู่ที่คนสองคนใช่ไหมแต่เนี้ยมันก็จะมี factor อื่นก็คือครอบครัวเข้ามาเกี่ยวด้วย ที่ทำให้ความสัมพันธ์จากที่มันง่ายมันกลายเป็นยาก
แต่ถ้านักแสดงของเราเจอเรื่องนี้เข้าในชีวิตจริง อยากรู้เหมือนกันค่ะว่าจะแก้ปัญหากันยังไง
ถ้าเจอในชีวิตจริงชิปว่าชิปน่าจะรับมือได้ในระดับ แต่บางคนที่เขาไม่ทนเขาก็คือไม่ทนแหละ
เรื่องนี้ก็จะเห็นเป็นรูปธรรมเลยว่าลูกชายคนเล็กหรืออะไรเงี้ยที่แม่รักมากๆอย่างเงี้ยฮะแล้วพอเอาความรักไปให้ของผู้หญิงคนอื่นหรือแต่งงานหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันก็จะมีปัญหาอะไรตามมาอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วไม่มีปัญหาดีที่สุดนะฮะเราควรจัดการคุยกันให้เรียบร้อยอะไรเงี้ย
ผลเสียมันก็ไปตกอยู่ที่ลูกเรานั่นแหละ ควรจะต้องแบบว่าตามใจเขานะคอยแนะนำคอยชี้แนะ เลี้ยงได้แต่ตัวแต่ใจเนี่ยเลี้ยงเขาไม่ได้หรอก
ติดตามบทสรุปของนภาและวุฒิได้ในเปลือกรักปมลวง Hangout อัปเดต สอง ตอนใหม่ทุกวันศุกร์ทาง Monomax ที่เดียวเท่านั้นค่ะ
ใบเฟิร์นเขาจะไม่ไปไหนทั้งนั้น เขาจะอยู่ที่นี่ ในฐานะเมียอีกคนหนึ่งของผม